มุมนี้นะครับผมนะนักท่องเที่ยวก็นิยมมาถ่ายรูปกันนะครับผมเพราะว่าด้านหลังเป็นรูปตึกนะครับผมนี่ครับนักท่องเที่ยวต่างชาติทุกคน มาเห็นยังต้องว้าวเลยนะครับผม นี่ ต่างชาติส่วนใหญ่นะทุกคนแถวๆนี้นะครับผมนะเขาก็จะ เช่าคอนโดซื้อคอนโดอยู่นะครับ ก็เลยเยอะนะครับผมนะ โอ้โห ตรงนี้ทุกคน
그러니까 네가 누르면 돼. 하나 둘 셋, 그러니까 하나 둘 셋 하고 누르라고. 그러면
สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเวอร์สุภูสุคนนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ต้อมก็จะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศที่สวนดุสิตอรุณนะครับผมนะที่ศูนย์การค้าดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับผม นี่ครับคลิปนี้ก็ถ่ายในวันที่ 2 เดือน มกราคม 2569 นะครับผมนะตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ 4 โมงเย็นนะครับผม นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดนะทุกคน ก็เป็นคลิปแรกในปี 2569 นะครับผมนะสำหรับ ศูนย์การค้าดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับนี่ทุกคน นี่คือนักท่องเที่ยวนะครับผมนะที่มาเที่ยวชมสวนนะครับ นี่ทุกคน โอ้โห นี่ครับสวยมากนะครับผมนะ มองมุมนี้ก็จะเห็นตึกสูงๆแล้วก็ รถไฟนะทุกคน นี่ มุมนี้นะครับผมนะนักท่องเที่ยวก็นิยมมาถ่ายรูปกันนะครับผมเพราะว่าด้านหลังเป็นรูปตึกนะครับผมนี่ครับนักท่องเที่ยวต่างชาติทุกคน มาเห็นยังต้องว้าวเลยนะครับผม นี่ครับผม โอ้โห เยอะมากทุกคน นี่ครับโอ้โหต้องไล่หลบกล้องนะทุกคน นี่นะครับ ปีนี้มาลุ้นกันนะครับผมว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะทุกคน ว่าปีนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมนะ ปีที่แล้วทุกคนปี 68 นะ ก็จะอยู่ที่ 33 ล้านกว่าคนนะครับผม ก็เยอะนะครับปีที่แล้ว นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยอากาศกำลังดีนะทุกคน โอ้ตรงนี้มีร้านมาเปิดใหม่ด้วยทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นร้านอะไรนะ ตามที่มองลงไปนะทุกคนก็จะเป็นร้านเครื่องดื่มนะ ต้อมคิดว่าเขาจะ ทำเป็นแบบว่า ศูนย์ Apple Store นะครับ ที่แท้ก็จะเป็นร้านเครื่องดื่มนี่เองนะครับ เดี๋ยวต้อมพาเดินไป ชมร้านนั้นนะครับผม โอ้โหนักท่องเที่ยวกำลังขึ้นมาทุกคน ตรงนี้มีอุโมงค์ไฟด้วยนะครับ นี่ อุโมงค์ไฟนะทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน เครื่องดื่ม ใครที่อยากจะมาจิบเบียร์จิบไวน์นะทุกคนนี่ครับ นี่ มุมตึกสวยๆทุกคนในช่วงเวลานี้นะทุกคน โอ้โห ต่างชาติเยอะมาก นี่ครับผมต่างชาติเยอะมาก นี่ทุกคน นั่งชิวๆเลยนะครับ <laughs> ชมภาพบรรยากาศ ตึกสวยๆนะครับผม โอ้โหฝั่งด้านนี้ทุกคน มีต้นคริสต์มาสด้วย นี่ครับ ตรงนี้นั่งชิวๆเลยทุกคน ชม มุมตึกนะครับผมนะมุมตึก บรรยากาศกำลังดีนะทุกคน มีเสียงน้ำตกด้วยนะครับ โอ้โห ต่างชาติ เริ่มขึ้นมาเยอะแล้วทุกคน นี่ครับผมมีดนตรีเบาๆเพราะๆให้ฟังนะครับ นี่นะครับผมนะ สร้างได้ถูกที่จริงๆทุกคน ศูนย์การค้านี้นะครับ ต่างชาตินี่เยอะมากทุกคน นี่ตรงนี้ก็มีร้าน กาแฟด้วยทุกคน เป็น เครื่องดื่มคาเฟ่เล็กๆนะครับ ตรงนี้ โอ้โห เยอะมาก นี่ทุกคน
แต่ว่า มันไม่เหมือนกัน คือความที่ผม มันแบบเดินไปได้ ตลาดน้อยเยาวราช เก่าอะไร
นี่ทุกคนเยอะ เยอะมากวันนี้
เอาผมว่าก่อน เป็นเท่าไหร่ดี
นี่ครับผมมีน้ำตกด้วยนะครับ นี่ทุกคน ใครที่นั่งรถเข็นก็สามารถขึ้นมาได้นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นทางเดินแบบนี้นะครับ รถเข็นนี้เดิน เข็นได้สะดวกนะครับผม โอ้โหมุมนี้ก็เยอะนะครับ โอ้โหเต็มเลยทุกคนต่างชาติ นี่ ต่างชาติส่วนใหญ่นะทุกคนแถวๆนี้นะครับผมนะเขาก็จะ เช่าคอนโดซื้อคอนโดอยู่นะครับ ก็เลยเยอะนะครับผมนะ
น้ำพุ
โอ้โหตรงนี้ทุกคน
그러니까 네가 누르면 돼. 하나 둘 셋, 그러니까 하나 둘 셋 하고 누르라고. 그럼 찍히는 거야. 봐봐. 저기 보고. 하나, 손 내리고, 손 내려서.
셋 하고 눌러야 돼.
그렇지. 셋 하고 열 보고, 열 보고 누르랍니다. 얼굴 가리지 말고 손 내려, 손 내려, 손 내리고 해. 얼굴 가리니까.
นี่เห็นไหมทุกคนยิ่งค่ำก็ยิ่งมีผู้คนขึ้นมาเยอะนะครับผม กลางคืนเขาก็จะมีการเปิดไฟนะครับผมตามต้นไม้นะครับ
ก็ออกจากบนสุดแทน
เราจะเดินยังไงจากข้างบนล่ะ
ลงข้างล่าง
เป็นเรื่องของเรานะ
เดิน
นี่ทุกคนยิ่งเยอะ <laughs> นักท่องเที่ยวต่างชาตินะทุกคน ทั้งคนไทย แล้วก็ต่างชาติทุกคน คนไทยนี่ก็ชอบขึ้นมานะครับผมนะ มาถ่ายรูปกันนะครับ บางคนก็จะไม่มีโอกาสได้มานะทุกคน เพราะว่าไม่ได้หยุดงานนะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวไงทุกคน นี่ครับผมนะนี่คือ ภาพบรรยากาศนะครับผมที่สวน ดุสิตอรุณนะครับผมที่ศูนย์การค้า ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับผมนะนี่ครับ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวแล้วก็คนไทยนะทุกคนที่พากันมาเดินเล่นมาเดินถ่ายรูปนะครับผมนะ เยอะเลยทุกคนวันนี้นะครับ นี่มีรูปตึกสวยๆนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อก็ฝาก PFC นะครับผมนะ ใครที่ชื่นชอบในการนำเสนอของต้อมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ